เปอร์เซ็นต์
ไม่ทอนไม่ได้เลย
หลังจากนั้น
ไม่ได้
อ๋อ
ก็
มานำกัน
ออก มาแล้
มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบอกว่ามาดูว่าลำไหนชนะจะไปรอชิงชนะเลิศถ้วยก่อระวังเรือสาวสวยเมืองเวอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งถนนเจอกับตังถอนอยู่ฝั่งทางนี้ไล่บนไล่บีขยี้กระดองหมาอยู่ขณะนี้ก็มาดูว่าดูกันยาวๆไว้ดูแล้ว
ว
ก็จะเอาใครเข้าไป
ต่างคนก็ต่างจะหนีกันออกมาดึงสโต๊กหายเงินยาวๆหัวพายหายเปิดดึงหมักหมัก
ชิงเท่านั้นล่ะ ต้องรอดูครับ
หมัก หมักหัวเรือเท่ากันเองละโว้ย
อ๋อหัวเลยจะเท่ากันไม่ว่าจะเป็นสาวสวยเมืองเวทไม่ว่าจะเป็นตังทอนไล่บทไล่บี้ไล่เกกันขึ้นมาอยู่สายยาวๆสายยาวๆบอกว่าตังทอน
จะให้เมืองเวทหรือว่าตังทอน เข้าไป รอรอบชิงครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็นแก้ววัสดุ กับเยาวชนโพตาก
ได้เปรียบนิดได้เปรียบนิดที่มาติดสาวสวยเมืองเวทตีขึ้นมา
เอาละเว้ยตังถอนลงน้ำแดงกับทางด้านสาวสวยว่าเวทมองอยู่ด้านข้างบอกว่าไอ้ยาตังถอนนี่ว่าตังถอนนี่ว่าเริ่มสตกจะพยายามที่จะหนีได้พยายามที่จะหนีได้ตังถอนหนีตังถอนหนีตังถอนหนีพระเวทจี้พระเวทจี้สาวสวยจี้ขึ้นมานะครับทางด้านตังถอนไม่ยอมว่าทางด้านพระเวทน้ำเดือดน้ำจี้เริ่มหนีขึ้นมาแล้
ตังทอนน่าจะนำนะ ตังทอนครับน่าจะเข้าไป
ว
และแล้วตังถอนก็จวงยาวสาวลึกดึงสโต๊ก
รอชิงครับ ระหว่างแก้ววัสดุกับ
โยกหนีโยกเข้าเส้นชัย
เยาวชนโพตาก
โอ้โห